ชึบโอเค มันคือซีรีส์อะไรนะ จากศูนย์สู่แสนปะ อืม เออ ใช่ จากศูนย์สู่แสน <laughs> ไม่ได้ทำนาน เพราะว่าช่วงนี้ยุ่งๆกับงานเนาะ มันมีหลายเรื่องมากเลย จริงๆก็คือด้านการงานนั่นแหละ แต่ว่าวันนี้ที่ตัดสินใจมาอัดคลิป ก็เพราะว่า คือรู้สึกว่ามันเป็นเส้นทางหนึ่งที่น่าจะอัดบ้าง เพราะว่าในเส้นทางของคนที่สำเร็จเนี่ย เราทุกคนรู้อยู่แล้วว่า เออ มันไม่ได้มีแค่อะไรที่เขาทำสำเร็จสำเร็จสำเร็จแน่นอน มันมีเรื่องของความล้มเหลว มีความเศร้าเสียใจ มีความรู้สึกท้อแท้ หมดหวัง หมดกำลังใจ ความรู้สึกแย่ๆนั่นแหละ ซึ่งคือเวลาคนเนี่ยเขาออกมาทำแล้วมันสำเร็จเลยอะ ที่เขาสำเร็จกันอยู่แล้วอะ เขาก็จะมาเล่าให้ฟังว่า เออ เขาเคยนู่นนี่มานะ แต่ว่าในตอนนั้นเขาไม่ได้ทำการแบบ เรคคอร์ดไปแบบวิดีโอ ผมรู้สึกว่าอยากให้แบบตัวผมในอนาคตที่แบบสำเร็จแล้วอะไรอย่างเงี้ย มาดูหรือว่า เรคคอร์ดเป็นความทรงจำไว้ว่า เออ ในจุดๆหนึ่งเราเคยอยู่ตรงนี้มานะ คืออย่างงี้ เรื่องมันเกิดมาจากว่าผมเนี่ย นั่นแหละ ก็คือเพื่อให้เรามีเงินแสนเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะต้องหาหนทางในการสร้างเงินให้ได้ดี ซึ่งสิ่งที่ผมต้องทำก็คือการสร้างตัวตนเหมือนแบบประมาณนี้เนาะ ในสายงานของผม ผมเป็นคนตัดต่อ แล้วเราก็ต้องสร้างตัวตน ซึ่งคือผมก็เคยตัดต่อมาประมาณนึงเหมือนกัน แต่ว่าตอนนั้นก็ไม่ได้คิดถึงเรื่องของการสร้างตัวตนอะไรหรอก ก็ตัดตัดตัดไป ตัดส่งตัดส่ง ไม่ได้เก็บเป็นพอร์ตเป็นผลงานอะไรเลย ใช่ แล้วเราก็แบบต้องการจะสร้างตัวตน เพราะฉะนั้นสร้างตัวตนมันก็ต้องมีผลงานที่โชว์ให้รู้ว่า เออ เราทำเป็นจริงๆนะ แล้วทีนี้เนี่ย ผมก็ไม่ได้เก็บไว้ วิธีก็คือผมก็ต้องไปหาผลงานมาทำประมาณนั้น นอกจากจะมีผลงานแล้วเนี่ย ผลงานเราก็ต้องดีด้วยใช่ไหม เพราะจะได้แบบ เออ ถ้าเกิดเราเก่งก็มีโอกาสถูกเลือกมากกว่า ใช่ เพราะฉะนั้นผมก็เลยไปไล่หางานคนอื่นที่เขาตัดตัดกันดีๆ ตัดกันเก่งๆ สวยๆ น่าดูอะไรเงี้ย ก็ศึกษางานแกะงาน พอ พอดูคลิปพวกนี้พวกนี้มากขึ้น ก็รู้สึกตื่นเต้น รู้สึกอยากทำเหมือนกับเขาได้บ้างนะ แต่มันก็มีความรู้สึกแย่ๆที่เกิดขึ้นกับตัวเอง มันเรียกว่าการเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น เวลาเราจะโชว์ผลงานเนาะ เราก็จะโชว์ผลงานดีๆใช่ไหม พอเรายังไม่ได้ดีเท่ากับคนที่เราไปดูงาน เราก็จะมีความรู้สึกแบบแย่กับตัวเองว่า เอ้ย ทำไมเราทำแบบได้ไม่ดีเท่าเขา ซึ่งก็ ก็ต้องทำไม่ได้ดิ ก็เรายังไม่เก่งขนาดนั้นใช่ไหม <laughs> เป็นอะไรที่ตลกมาก แต่ก็ผมก็รู้สึกอย่างนั้นไปแล้ว แล้วก็มีเรื่องของพอมันรู้สึกอย่างนั้น เราก็แบบมาดาวตัวเองว่า เออ เราแบบแม่งแย่ว่ะ เราไม่เห็นจะเก่งอะไรเลย เราโคตรแย่ ด้อยค่าตัวเองเฉยเลย ใช่ ผมก็ไม่รู้ว่าเป็นกลไกอะไรยังไงนะ แต่ผมแค่รู้ว่า ถ้าเกิดรู้สึกเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆเนี่ย มันก็ไม่ได้ต่างอะไรกับคนขี้แพ้ที่แบบไปดูคนอื่นมาแล้วก็มาทับถมตัวเอง คือง่ายๆก็คือนอกจากมันจะไม่ช่วยให้อะไรมันดีขึ้นแล้วเนี่ย ผมก็ไม่ได้มีพอร์ตที่ดีขึ้นในการที่เราต้องมาดาวตัวเองเนี่ย มันก็จะทำให้ การพัฒนาการของผมเนี่ยแย่ลงไปด้วย ผมรู้อย่างนี้ โอเค ผมว่าหลายๆคนก็รู้แหละว่าการทำอย่างเงี้ยมันไม่ได้ช่วยให้เราเนี่ยเก่งขึ้น ใช่ แต่ในเมื่อเรารู้สึกไปแล้วเราจะทำไงได้ เออ เมื่อกี้ <laughs> คือ คือมันอาจจะฟังดูตลกหน่อยนะ แต่ผมอะเรียกอาการพวกนี้ไม่ถูก ผมก็เลยพิมพ์ถาม ChatGPT ไปว่า เออ อาการประมาณเนี้ยมันเรียกอะไร <laughs> โอ้ ชีวิต แต่สิ่งที่ทำให้ผม ได้รู้อย่างหนึ่งก็คือว่า เอ้ย ผมพิมพ์ไปเนี่ย จากความรู้สึกที่แบบมัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม ที่ผมรู้สึกเนี่ย ตอนเนี้ยมันลดเหลือประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วความรู้สึกแย่ๆพวกนั้นน่ะ มันหายไปเฉยเลย ผมก็ไม่รู้ว่ามันคือท่าอะไรก็ไม่รู้นะ วิธีการที่ผม รู้สึกอย่างนี้ลดลงเนี่ย ผม พิมพ์ เพื่อบรรยายให้ ChatGPT มันเข้าใจไงว่า เออ บริบทเราเป็นประมาณนี้ใช่ไหม เรารู้สึกแบบนี้ เพราะว่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ประมาณนั้น เออ พอเราพิมพ์อย่างเงี้ยแล้วก็ เออ ความรู้สึกแย่ๆพวกนั้นมันก็หายไปเลย คือ คือมันไม่ได้หายไปทั้งหมด อย่างที่บอกมันเหลือแค่แบบ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ จาก หนึ่งร้อย แต่คิดดูดิ มันลดลงแบบ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ มันลดลงแบบค่อนข้างเยอะมากๆ ก็เลยรู้ว่า เออ เดี๋ยวต้องจำท่านี้ไปใช้บ้างแล้วว่ากับ ตัวเองกับบางเรื่องที่ผมรู้สึกแย่ก็คือ เออ พอเราเอาเรื่องพวกนั้นมาเขียนมาแยกให้มันชัดเนี่ย พอมาเขียนลงไปมัน เออ อ๋อ มันก็คล้ายๆกับการเขียนระบายเนาะ แบบว่า เออ พอมาเขียน เออว่ะ เหมือนหนึ่งก็คือความรู้สึกแย่ๆในใจมันออกไปลงไปอยู่กับตัวหนังสือไปหมดละ สองก็คือพอเขียนอย่างนี้มากขึ้นเนี่ย เราเห็นแบบว่าเรารู้สึกแย่กับอะไร แล้วเราก็เราจะรู้ว่า เออ เราควรจัดการกับมันยังไงก็ประมาณนึง อาจจะไม่ได้รู้ดีขนาดนั้น ก็อยากจะบอกเพื่อนๆทุกคนว่าก็สำหรับใครที่เป็นอย่างนี้เหมือนกัน ผมก็จะจะบอกคุณว่า เออ เราก็เป็นเหมือนกันนะ เราเข้าใจว่าคุณก็กำลังรู้สึกแย่ กำลังรู้สึก ท้อ รู้สึกไม่ดีอะไรยังไง เข้าใจเว้ย <laughs> เพราะว่าก็เป็นเหมือนกัน อาจจะแบบ เออ ไม่ได้เป็นเท่าคุณหรืออะไรยังไงก็ว่ากันไปเนาะ อยากจะแชร์ว่า เออ ลองดูไหม เขียนปัญหาลงในกระดาษดูว่า เออ ฉันรู้สึกอะไร เพราะอะไร ยังไง ประมาณนั้น อย่างน้อยๆเนี่ย ปัญหามันอาจจะยังไม่หายไปอะ แต่ว่าความรู้สึกในใจเราอะ มันออกไปแล้วมัน เรามีสติมากขึ้น พอเรามีสติมากขึ้น เราก็จะจัดการกับปัญหาได้ง่ายขึ้น อย่างน้อยๆก็คือ ถ้าเกิดเราจัดการกับปัญหาไม่ได้ อย่างน้อยคุณก็สบายใจไง คุณก็ไม่ต้องทุกข์ใจใช่ไหมล่ะ มันก็โล่ง มันก็ดีกว่าการที่แบบอึดอัดอะไรเลย ก็อย่ามองตัวเองแย่ขนาดนั้น ตอนนี้เราไม่เก่ง ตอนนี้เรา อ่อน ใช่ แต่ว่าเราจะค่อยๆเติบโตไปเรื่อยๆ ขอแค่เราฝึกฝน มีวินัยกับมัน ผมว่ามันไม่มีคนเก่งคนไหนหรอกที่เขาแบบเก่งมาตั้งแต่เกิด โอเคแหละ เขาอาจจะมีความสามารถโดดเด่น เขามีพรสวรรค์ เขาแบบเชี่ยวชาญในด้านนั้นใช่ แต่ว่าเขาก็คงไม่ได้อยู่ในจุดที่แบบยิ่งใหญ่ประสบความสำเร็จมากๆเลย ถ้าเกิดเขาไม่ได้ฝึกฝน ไม่พยายาม ไม่ได้ทุ่มเทอย่างหนักเพื่อมัน นะครับ ไม่ได้บอกแค่คุณหรอก ก็บอกตัวผมเองด้วยว่า เออ พยายามนะ สู้ๆนะ ก็สำเร็จเมื่อไหร่ไม่รู้ รู้แค่ว่าถ้าเกิดทำไปเรื่อยๆสำเร็จแน่นอน ไปละ